มาคุยกันต่อกับคนเคาะข่าวนะคะ วันนี้เรามาตรวจสภาพเศรษฐกิจไทยกันหน่อยค่ะ จบไตรมาสหนึ่งนะคะ แล้วก็เหลืออีก 3 ไตรมาสที่เหลือของปีนี้ประเทศไทยจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ วันนี้เราก็คุยกับอาจารย์วิษณุวงศ์สินสิริกุลนะคะ อาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ เมื่อเบรกที่แล้วก็คุยกันไปในหลายแง่มุมแล้วนะคะ ขอมาต่อเนื่องนิดนึงที่คราวที่แล้วเราพูดถึงนโยบายการคลังซะเยอะนะคะอาจารย์เอานโยบายการเงินบ้าง
ครับ ครับ ฮะ
กนง.ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยการประชุมของกนง.ก็มีมติเป็นเอกฉันท์ด้วยนะคะอาจารย์คงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับ
ครับ
1.5%
5% ครับ
นะคะ ก็แต่ว่าก็อย่างที่เกริ่นไปในช่วงต้นคือลดคาดการณ์ GDP ลงเหลือ 3.1 จากเดิม
ครับ
3.5% เพราะว่ากังวลเรื่องส่งออกนะคะอาจารย์
ครับ
การเรามาเรียกว่าถอดรหัสกันหน่อยอาจารย์
ครับ
คำพูดหรือสัญญาณที่กนง.ออกมาในรอบนี้นะคะ อาจารย์มองว่า ทั้งปีนี้กนง.เขาจะยังคงแบบนี้ไหมคงหรือว่าจะลดหรือจะเพิ่มหรือยังไงอาจารย์มองยังไง
คืออย่างนี้ฮะ ผมเรียนคุณนงอย่างนี้ครับว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันก็เป็นเครื่องมือทางการเงินอย่างหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเป็นเครื่องมือทางการเงินอย่างหนึ่งที่เอาไว้ใช้ในการดีลหรือว่าในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ การที่กนง.เนี่ยคงดอกเบี้ยเนี่ยในอัตราที่ต่ำเนี่ยก็เป็นการส่งสัญญาณ
ค่ะ ค่ะ
ทั่วไปว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันยังต้องการการกระตุ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มที่จะคง ก็มีอยู่สูงแล้วถ้าจะมีการปรับเปลี่ยนก็จะไม่เพิ่มหรอกก็จะลด
ค่ะ
ถ้าจะมีการปรับเปลี่ยนนะฮะแต่ถ้าเกิดไม่มีการปรับเปลี่ยนก็คงจะคงให้มันอยู่ในอัตราดอกเบี้ยต่ำอย่างเงี้ยแหละเพราะว่ามันต้องการการกระตุ้น
จะเป็นคงหรือลด อืม
ใช่ครับมันเป็นการกระตุ้นให้เกิดการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจ
อืม
มันเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งดอกเบี้ยแล้วก็มันก็จะส่งผลกับเรื่องของค่าเงิน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะที่ทาง
ค่ะ
แบงก์ชาติเองเนี่ยก็ได้ออกมาระบุว่าอยากที่จะ พร้อมที่จะเข้าไปดูแลค่าเงินแล้วก็ไม่ให้ค่าเงินเนี่ยมันแข็งค่า
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นนะครับคือตอนนี้เนี่ยค่าเงินก็ถือว่าอ่อนตัวลงมานะครับและแน่นอนว่าการอ่อนตัวของค่าเงินมันก็ส่งผลให้การส่งออกมันดีขึ้น
อื
ครับ
มค่ะอาจารย์ทีนี้เนี่ยอย่างกนง.เองคือถ้าตัดสินใจเนี่ยก็พิจารณาจากทั้งเรื่องเงินเฟ้อแล้วก็แรงกดดันเงินเฟ้อ
ไอ้เงินเฟ้อเนี่ยตอนนี้มันติดลบเนี่ย ด้วยสภาพมันติดลบเพราะสภาพเศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้จริงๆฮะ
อืม แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจที่ว่าไม่มีแรงกดดันเงินเฟ้อมากนะเพราะว่าดอกเงินเฟ้อติดลบแต่ว่าภาพเศรษฐกิจเนี่ยก็ ยังขยายตัว
คือการที่คงดอกเบี้ยไว้เนี่ยคือต้องการให้เกิดการ
เติบโตทางเศรษฐกิจ
ใช้จ่ายต้องการให้เกิดการลงทุนต้องการให้เกิดการกระตุ้น
ค่ะ
เศรษฐกิจครับ
ทีนี้คือถ้าพิจารณาในประเทศแล้วก็แบบนี้แต่ว่าถ้าดูในมุมต่างประเทศอาจารย์
ครับ
ถ้าดูเพื่อนบ้านหรือว่าดูไปไกลถึงสหรัฐหรือ EU แบบนี้นะคะซึ่งก็เรียกว่าในระบบการเงินโลกตอนนี้ก็ค่อนข้างจะปั่นป่วนมากๆเฟดก็อะไรส่งสัญญาณทุกวันเลยว่าจะขึ้นนะจะขึ้นเมื่อไหร่หรือจะอะไรยังไงส่วน
อือฮึ อือฮึอือฮึ อือฮึ อือฮึ
EU เองก็ติดลบ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ญี่ปุ่นก็กดลงไปอีกติดลบหมดไอ้อย่างเงี้ยมันจะมา
อือฮึ
จะทำให้การกำหนดอัตราดอกเบี้ย
อือฮึ
ของเราเป็นยังไงอาจารย์
เดี๋ยวเราลองว่าทีละส่วนก่อนนะครับญี่ปุ่นเนี่ยปกติเขาก็ดอกเบี้ยเขาติดลบอยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องการที่จะกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายภายในเพราะว่าภายในประเทศเขาเนี่ยอัตราการเติบโตภายในประเทศเขาอะนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันลดน้อยถอยลงมาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะกดตัวดอกเบี้ยเขาเพราะว่าเขาทำอย่างนี้มาหลายปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เช่นเดียวกับคล้ายๆกับทาง ECB ใช่ไหมครับ ไอธนาคารกลางยุโรปที่พยายามที่จะกดเพราะอะไรเพราะอย่าลืมว่าทั้งสองประเทศเนี่ยเขาใช้มาตรการ
ค่ะ
QE
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก่อนโดยทั่วไปเนี่ยโดยหลักทั่วไปเนี่ยก่อนที่จะใช้มาตรการ QE เนี่ยเขาต้องทำให้ดอกเบี้ยต่ำก่อน
ค่ะ
คือเป็นขั้นตอนจนกระทั่งถ้าดอกเบี้ยต่ำแล้วก็ยังกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ได้เนี่ยเขาถึงจะใช้ QE ก็คือการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบ
อืม
ทีนี้มาถึงทางอเมริกาเนี่ย ก็พยายามบอกพยายามปล่อยข่าวว่าจะขึ้นเนี่ยซึ่ง ผมเองไม่แน่ใจว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยทางเฟดเนี่ยเขาจะขึ้นจริงหรือเปล่าคือโอเคเขาขึ้นมาระดับหนึ่งใช่ไหมแต่เสร็จแล้วเขาก็คงไว้ใช่ไหมฮะ
อื ม ค่ะ
การขึ้นของอเมริกาเนี่ยมันคนละรูปแบบคืออเมริกาเนี่ยเขาใช้ QE เนี่ยโดยที่เขาอาจจะไม่จำเป็นต้องไปใช้ดอกเบี้ยก่อน ไอ้ขั้นตอนของดอกเบี้ยนะครับแล้วแต่ว่าไอ้การที่อเมริกาเนี่ยเขาขึ้นเขาพยายามจะส่งสัญญาณว่าเขาจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย ที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
ก็เพราะว่า ผมเข้าใจว่าเขาต้องการจะบอกว่าเศรษฐกิจเขาดีขึ้น ต้องการจะฉายภาพแสดงภาพว่าเศรษฐกิจฉันดีขึ้นแต่ในความเป็นจริงเนี่ย คนนักวิเคราะห์อื่นว่ายังไงผมไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยผมยังไม่ค่อยเชื่อนะ
ค่ะ ว่าเศรษฐกิจอเมริกาดีใช่ไหม
ว่าเศรษฐกิจของอเมริกาดีขึ้นจริง
อื ม
แล้วผมเองก็คิดว่าอเมริกาเนี่ยเขาเป็นประเทศหนึ่งที่เก่งในเรื่องของการใช้ตัวเลข
<chuckles>
มาโชว์นะอันนี้นะโดยส่วนตัวเพราะถ้าเราดูเนี่ยดูการประกาศตัวเลขจริงๆเนี่ย
อืม
เราไปดูว่าบางไตรมาสเนี่ยเขาก็จะประกาศตัวเลขอย่างหนึ่ง
ค่ะ
บางไตรมาสเขาจะประกาศตัวเลขอีกอย่างคือแล้วแต่เขาจะคือประกาศออกมา เป็นตัวเลขอ่ะหมายถึงว่าใช้ดัชนีอ่ะเหมือนกันในทุกไตรมาสแหละแต่ว่าเขามาอยู่ที่ว่าเขาจะเอาดัชนีตัวไหนมาเล่น
ค่ะ อืม
แล้วผมคิดว่าดัชนีตัวที่สำคัญก็คือการบริโภค
ค่ะ
ซึ่งตัวนั้นน่ะผมคิดว่าอันนั้นน่ะสำคัญ
ซึ่งมันออกมาเนี่ยก็ดูแล้ว
ออกมามันก็ยังไม่เห็นกระเตื้องใช่
ไม่ดี
แต่ไอ้อะไรนะอัตราไอ้ตัวไอ้ว่างงานอะไรอย่างเงี้ยลดลงลดลงอะไรอย่างเงี้ยใช่โอเคเนี่ยเขาก็จะชอบใช้ตัวนี้มาใช่ไหมถ้ามันลดเนี่ยเขาจะใช้ตัวนี้มาเล่นแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เวลาคุณดูจริงๆคุณต้องดูไอ้ดัชนีของไอ้การบริโภคเพราะมันแสดงถึงกำลังซื้อของคนอันเนี้ยคือตัวหลัก
อืม อื มอันนี้น่าสนใจมากนะคะอาจารย์เพราะว่าก็อาจจะเพราะบางมุมมองก็บอกว่าอยากมองเหมือนอาจารย์เลยแบบเศรษฐกิจ
นะครับ ใช่
อเมริกายังไม่ดีขนาดที่ว่า
มีใช่ไหมฮะ
มีอาจารย์
ฮะฮะ ผมก็คิดว่ามันยังไม่ได้ฟื้นขนาดที่พยายามจะส่งสัญญาณอย่างเงี้ยนะ
ค่ะแต่แล้วบางท่านเนี่ย
แต่มันคงดีขึ้นบ้างอะแต่คง
มองไปถึงอย่างนี้เลยนะคะอาจารย์ที่ว่าอันนี้มองไปถึงว่า เป็นเรื่องของ การ ระบบการเงินโลกที่ว่าคืออเมริกาเนี่ยคือ
อือฮึ
เขาเล่นทางว่าเขาเศรษฐกิจดีแล้วไง
อือฮึ
เศรษฐกิจดีแล้วเนี่ย อัตราดอกเบี้ยก็กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ฮะก็พยายามจะแสดงภาพอย่างนั้น
แต่จริงๆแล้วตัวเองไม่ได้ดีหรอก
ไม่ได้ขนาดใช่ไงฮะ
แล้วไม่ได้ดีจริงแบบนี้เนี่ยก็เลย เหมือนกับอันนี้ก็อาจจะไม่รู้เป็น conspiracy ไปนะอาจารย์คือก็เลยทำให้
อือฮึ
อย่างยุโรปเนี่ย
อือฮึ
คือก็ไม่มีทางอื่นแล้วจะอัดฉีดอะไรอีกก็แบบทำมาจนมากมายก่ายกองแล้วเลยต้องกดให้เขา
อือฮึ คือการ
ติดลบ
ในความเห็นของผมนะฮะ
ค่ะ
ถ้ายุโรปบอกการฟื้นตัวของเศรษฐกิจของเขาเองเนี่ยผมยังมีความเชื่อมากกว่า
โอ้
ผมยังเชื่อว่าถ้ายุโรปประกาศว่าเขาฟื้นตัวแล้วค่อยฟื้นเนี่ยผมเท่าที่ดูตัวเลขแล้วก็ดูดัชนีต่างๆผมคิดว่ายุโรปเนี่ยค่อยๆฟื้นจริง
ค่ะ
ค่อยๆฟื้นจริงนะฮะ
ค่ะ
แต่ของอเมริกาเนี่ยผมค่อนข้างมีเครื่องหมายคำถามเยอะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่า
ครับ
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกนงเฟดของอเมริกานะคะธนาคารกลางสหรัฐนี่ที่บอกว่าจะขึ้นดอกเบี้ยปีนี้จะ4ครั้งตอนนี้เหลือ2ครั้งแล้วตอนแรกบอกจะเป็นขึ้นมิถุนาละ
ครับ ฮะ ก็
ไปไปมาๆบอกเดี๋ยวเดือนหน้าแล้วกันเนี่ยนะก็ทำให้
เนี่ยมันดูมันตลกใช่ไหมมันดูเหมือนเป็นเกมยังไงสักอย่างหนึ่งนะผมก็ไม่รู้จะใช้ศัพท์คำไหนนะแต่เราก็ลองดูกันไปว่าจริงหรือเปล่าว่าจะขึ้นจริงหรือเปล่า
ระบบทุนโลกมันปั่นป่วน ใช่ ค่ะ <laughs> แต่กนงเรานี่เราจะเวียนหัวไหมอาจารย์
ผมว่าคง ไม่หรอกครับผมก็มันก็มีผลกันแหละหมายมันเขาก็เป็นไอ้ประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจโลกยังไงมันก็มีผลส่งผลกันอยู่แล้วคือเราก็ต้องดูทิศทางของเขาประกอบกับการกำหนดไอ้ของเราอะนะฮะแต่ว่าผมก็ยังอย่างที่เรียนนะครับผมยังเชื่อว่ากนง.เนี่ยก็คือยังคงไว้แหละ
อ่า ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วถ้าจะมีการปรับคงลดแหละเพราะว่าเราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในของเราเช่นกัน
ค่ะ อืม อืมค่ะค่ะอาจารย์ทีนี้มีอีกมุมหนึ่งค่ะที่ต้องบอกว่ามีเสียงสะท้อนมา
ครับ ครับ
มากเลยตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะก็เพราะว่าราคาน้ำมันที่ลดลงเนี่ย แต่ประชาชนไม่รู้สึกว่าทำไมเนี่ย เขามีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้น
อือฮึ
คือทำไมราคาสินค้ามันยังรู้สึกว่าแพงเหลือเกินออกไปจากนอกบ้านทีนึงนี่กลับมาก็รู้สึกว่าเงินหมด
อือฮึ อือฮึ
ใช้จ่ายแบงค์เนี่ยแต่ละทีควัก500ไป1,000แป๊บเดียวหมดแล้วอย่างเงี้ยอาจารย์
อือฮึ อือฮึอือฮึ
นี่มันความรู้สึกใครมันเป็นจริงๆมันถูกลงไหมคะอาจารย์หรือว่าเรารู้สึกกันไปเองว่ามันเอ๊ะมันยังแพงเหมือนเดิม
คืออย่างนี้ฮะผมคิดว่าไอ้การลดลงของราคาน้ำมันเนี่ย
ค่ะ กับสินค้ากับราคาสินค้า
คนก็จะต้องมองว่าอุ้ยการขนส่งมันลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ราคาสินค้ามันควรจะลดลงแต่คุณอย่าลืมนะฮะ
น่า
เอ่อ น้ำมันมันไม่ใช่เป็นวัตถุดิบ อย่างเดียวนะ
ค่ะ
ในการผลิตสินค้าต่างๆเนี่ยมันยังมีวัตถุดิบตัวอื่นๆอีกนะ
อืม
แต่น้ำมันโอเคอาจจะเป็นหลัก
ค่ะ
ถูกไหมฮะแต่ว่ามันก็มีวัตถุดิบตัวอื่นๆอีกที่ใช้ในกระบวนการผลิตเพื่อผลิตออกมาเป็นสินค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันลงมันไม่ใช่แปลว่าทุกอย่างเนี่ยราคาสินค้าอื่นจะต้องลงตาม แต่ผมคิดว่าในทำนองเดียวกันเนี่ยบางสินค้าหลายๆชนิดเนี่ย มันก็ไม่ขึ้นนะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะอันนี้อันที่หนึ่ง
อืม
ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาเคยออกมาประกาศอยู่บ่อยครั้งว่าบางสินค้าบางชนิดนะซึ่งผมจำไม่ได้จริงๆว่าคืออะไรเนี่ยเขาบอกมันก็เขาได้ดีลผู้ประกอบการนะแล้วผู้ประกอบการก็บอกว่าโอเคเขาจะยอมลดราคาลงให้ก็มีนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าน้ำมันคือวัตถุดิบหลักในกระบวนการผลิตของเขาพอราคาน้ำมันลงเขาก็ยอมลดราคาลงให้
ค่ะ อื
ฮะ
ม
ทีนี้กลับมาถามว่าเอ๊ะแล้วไอ้ราคาสินค้าไอ้นู่นก็แพงนี่ก็แพง
อืม
ผมคิดว่ามันเป็น2ส่วนนะฮะส่วนที่ 1เนี่ยมันก็คงจะเป็นอย่างนั้นจริงคือวัตถุดิบตัวอื่นมันก็ราคามันก็ขึ้นใช่ไหมฮะมันก็เป็นไปได้ที่ส่วนหนึ่งคือราคาสินค้าบางชนิดเนี่ยมันก็อาจจะขึ้นอันนี้เป็นไปได้ในขณะเดียวกันบางตัวก็ยังคงไว้แต่อีกส่วนที่2ที่ผมว่าเนี่ยบางครั้งมันก็เป็นเรื่องของความรู้สึก
ค่ะ อ๋อ
ผมคิดว่ามันก็เกี่ยวมันก็มีเราก็ต้องยอมรับนะครับว่า
ค่ะ
เหมือนกับยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะ คุณกินกาแฟยี่ห้อหนึ่งซึ่งแพงมากๆอย่างเงี้ย คุณก็รู้สึกมันแพงเหลือเกิน
ค่ะ
แต่ว่าอย่าลืมว่านั่นคือพฤติกรรมการบริโภคของคุณมันก็มีกาแฟที่ถูกกว่านั้นให้คุณทานคุณก็ไม่ทานคุณก็เลือกแต่จะทานของที่มียี่ห้อไอ้ยี่ห้อที่ว่าเนี่ยแล้วก็แพงแล้วคุณก็บอกโอ้ยของมันแพงเหลือเกินคือที่ผมยกตัวอย่างอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
ผมเคยพยายามเสนอกับทางภาครัฐนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่ามันก็น่าจะทำได้ในเร็ววันถ้าภาครัฐจะทำจริงๆนะฮะก็คือว่า เวลาที่เรา ไปซื้อสินค้าตามห้างใหญ่ๆ modern trade ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เขามันจะมีการบอกราคาว่าราคาเท่าไหร่สินค้านี้แต่มันไม่มีการบอกปริมาณต่อบาท
อืม
พูดง่ายๆคือไม่มีการบอกปริมาณต่อราคาเอางี้ดีกว่า
ค่ะ
พูดง่ายๆให้เห็นภาพก็คือปริมาณต่อบาทยกตัวอย่างนะฮะ
ค่ะ
แชมพู2ยี่ห้ออย่างเงี้ยยี่ห้อ A ยี่ห้อ B อย่างเงี้ยสมมติยี่ห้อ
ค่ะ
A เนี่ยบอกว่า 0.7 มิลลิลิตรสมมุตินะนี่เป็นเรื่องสมมติ 0.7 มิลลิลิตรต่อ1บาทต่อบาทนะฮะ
ค่ะอืม
กับอีกยี่ห้อ B เนี่ย 0.8 มิลลิลิตรต่อบาทอย่างเงี้ยต่างกัน 0.1 นะ ผมคิดว่าอันเนี้ยพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเขารู้สึกนะว่าเอ้ย
ค่ะ
มันมีของที่ถูกกว่า
ค่ะ
ให้ใช้แต่ว่าไม่เอาอ่ะฉันก็ยังจะขอใช้ของที่อาจจะราคาเท่ากันแต่ว่าเทียบปริมาณแล้วมันแพงกว่า
ค่ะ อ
เพราะว่าฉันชอบยี่ห้อนี้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันนี้จะเป็นการแก้ไขในเรื่องของความรู้สึกได้แล้วก็มันจะอยู่ภายใต้โครงการที่กระทรวงพาณิชย์ก็ใช้คือฉลาดซื้อประหยัดใช้ถามว่าไอ้เรื่องนี้มันยากไหมผมว่ามันทำไม่ยากนะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะฮะ
ืม ค่ะ
คุณไปที่ยุโรปเนี่ยโดยเฉพาะหลายประเทศในยุโรปอังกฤษอย่างเงี้ยอเมริกา
ค่ะ
มีแล้วและเนี่ยคือเรื่องของสิทธิ์ของผู้บริโภค
อืม
แล้วมันก็ทำไปได้นะไอ้การปริมาณแต่คือทุกวันนี้เนี่ยเขามีการบอกว่ามันมีแล้ว แต่ว่าเขาทำสลับกันคือไปบอกเป็นบาทต่อปริมาณ
อ๋อ
ยกตัวอย่างง่ายๆผมเคยเห็นตามที่ห้างห้างหนึ่งอะฮะบอก 0.45 บาทต่อกรัมอย่างเงี้ย
คือคิดลำบากเลยล่ะ
กับ 0.50 บาทต่อกรัมความรู้สึกมันโอ้ย
งงกว่าเดิมอาจารย์
0.05 มันไม่ได้มีผลอะไรหรอก
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นปริมาณต่อบาทเนี่ยผมว่ามันมีผล
ต่อบาท เพราะว่าคน
0.05 น้ำหนักนะ 0.05 กรัมเนี่ยผมว่าความรู้สึกคนเนี่ยมันเหมือนกับว่าทำให้เห็นว่าของที่ถูกก็มีแต่คุณเลือกที่จะบริโภคของที่แพง
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ
มันจะอยู่ภายใต้โครงการอะไรนะฉลาดซื้อประหยัดใช้อะไรของกระทรวงพาณิชย์ที่เขาทำอยู่
ค่ะ แต่ว่าเป็นอยู่ในระดับว่าขอความร่วมมือใช่ไหมอาจารย์ยังไม่บังคับ
ผมคิดว่า ฮะ ผมอยากจะถ้าทำได้นะผมอยากให้เนี่ยพวกห้างใหญ่ๆนะทำ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงพวกห้างเขาเรียกอะไรบนเล็กๆอ่ะ
ค่ะ
นะฮะเราไม่ต้องไปพูดว่าร้านสะดวกซื้อทั้งหลายทำแล้วในวันข้างหน้าเนี่ยถ้าพวกร้านโชห่วยเนี่ย
สะดวกซื้อทั้งหลาย
เห็นว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แล้วต่อไปเราจะพัฒนาหมายถึงว่าทางภาครัฐอยากจะพัฒนาให้ร้านโชห่วยเนี่ยขึ้นมามีมาตรฐานในเรื่องของราคาอีกหน่อยในอนาคตค่อยผลักดันให้เขาทำตามแบบนี้เพราะผมเชื่อว่าอันนี้มันเป็นการทำให้
ค่ะ อืม
มันเกิดการแข่งขัน กันทางราคา
ค่ะ
ของผู้ประกอบการของผู้ผลิตได้ด้วยนะ เพราะมันเทียบกันเห็นนะ
อืม ค่ะ
และผู้บริโภคเนี่ยผมคิดว่าอันนี้คือหนึ่งอ่ะข้อสำคัญอันนี้คือสิทธิ์ที่ผู้บริโภคควรจะมี
ค่ะ
ควรจะได้รับสองผมว่าผลประโยชน์มันก็จะเกิดกับผู้บริโภค ก็เพราะว่าผู้ผลิตเนี่ยเขาแสดงให้เห็นมันเหมือนมันโชว์ให้เห็นค่อนข้างชัดเจนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเกิดการแข่งขันกันทางราคาเกิดการแข่งขันอาจจะ
ค่ะ อืม
วัดกันฉันแพงกว่าก็จริงแต่คุณภาพฉันดีกว่า
ค่ะ
สมมติอันนี้ก็สุดแท้แต่ก็ต้องมีลูกค้าที่ก็เลือกที่จะไปใช้บริการของหรือว่าซื้อหรือว่าบริโภคสินค้าที่แพงกว่า
ค่ะ
ในลักษณะแบบเดียวกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าตัวผู้บริโภคเองก็จะรู้สึกว่าโอเคเราเลือกที่จะบริโภคของที่แพงกว่า
อื
อย่างเงี้ย
ม
ผมก็อันนี้เป็นของเล็กๆนะที่ควรที่จะทำได้แล้วก็
ค่ะ
อาจจะให้ความรู้เพิ่มไปอีกหน่อยก็ได้ว่าในเมื่อถ้าเกิด คุณบอกตรงนี้แล้วเนี่ยก็อาจจะสอนผู้บริโภคเพิ่มอีกหน่อยว่า ให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ดูวันเดือนปีที่ผลิตด้วยนะวันหมดอายุไม่ใช่วันเดือนปี
ค่ะ อืม
ดูทั้งวันเดือนปีที่ผลิตแล้วก็ดูทั้งวันหมดอายุอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถือว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็นการกระตุ้นแล้วก็ทำให้ การใช้จ่ายเนี่ย มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นอันเนี้ยเป็นผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นเครื่องมืออันหนึ่งที่เราบอกว่าเอ๊ะ จะพยายามทำยังไงให้คนฐานรากใช่ไหมฮะเขารู้จักการออมรู้จักการใช้จ่ายให้มีประสิทธิภาพภายใต้ไอ้งบประมาณที่จำกัดที่เขามีอย่างเงี้ยผมว่าอันเนี้ยเป็นตัวอย่างหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ คือว่าไม่งั้นเนี่ยก็เราก็จะบอกว่าเรารู้สึกว่าของมันแพง
มันแพงไปหมด
แพงไปหมด
ซึ่งบางส่วนนี้ผมเรียนบางส่วนมันก็จริงแต่บางส่วนมันก็เป็นความรู้สึกนะ
อ๋อ แต่ว่าถ้ามันมีอะไรแบบนี้ขึ้นมาคือความรู้สึกเรามันจะมีเขาเรียกเหมือนข้อมูลมายืนยันว่าเฮ้ยเรารู้สึกไปเองหรือมันแพงขึ้นไปจริงๆหรือว่ามันถูกลงไปจริง
ใช่ ใช่ แล้วผมคิดว่าทำไม่ยากด้วยนะคุณแค่ปริ้นเป็นใบเล็กๆออกมาคุณก็ไปเสียบตามไอ้ละ
ๆมาแปะคู่กัน
ไม่ต้องคุณไม่ต้องไปทำใหม่ราคาใหม่อะไรนะคุณแค่เสียบเข้าไปแค่นั้นมันจะไปยากอะไรโอ้โห
แต่
เนาะ
คนที่เป็นลูกค้าก็อาจจะแบบณปัจจุบันนี้เอาแค่ว่า
ลูกค้าเอาผมว่าแต่ผู้ผลิตเนี่ยสิแต่คุณอย่าลืมแต่คุณนงอย่าลืมนะ
เอาอาจารย์ผู้ผลิตจะไม่ยอม ค่ะ
ผู้ผลิตสินค้านี้แต่เขาก็เป็นผู้บริโภคของสินค้าอื่นนะ
อื่นด้วย
ทุกคนคือผู้บริโภคหมดนะ
แต่ณจุดนี้แบบเวลาเราไปดูที่เชลฟ์นะอาจารย์นะคะแล้วก็มีแปะป้ายว่าราคาเต็มไปหมดเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็เกิดแค่นี้ก็ยากแล้วว่าเฮ้ยราคานี้
อ่า
มันของราคาสินค้าอันไหน
อ่า โอ้ย อันนั้นก็จะส่วนหนึ่งเหมือนกัน
อันนั้นก็จะส่วนหนึ่งแค่นั้นก็อาจจะยังแบบ ยังไม่ผ่านเลยอาจารย์ <laughs> อันนี้ถ้าเพิ่มไว้อีกนิดนึงเนี่ยแต่ว่าจริงๆเห็นด้วยนะคะมันเป็นข้อเสนอแนะที่ดีมากแล้วก็จะทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่า
มันควรมี ใช่ เรื่องไม่ยากหรอก
คิดมากขึ้นเวลาเราจะจ่าย
ถ้าจะทำใช่ จริง
ค่ะ <laughs> ค่ะอาจารย์ก็วันนี้เรียกว่ามาดูภาพเศรษฐกิจในหลายๆแง่มุมแล้วก็มาให้อาจารย์ ตีโจทย์ให้ฟังเลยนะคะว่าไอ้ความรู้สึกที่เราบอกว่าให้เศรษฐกิจไม่ดีทุกคนพูดเหมือนกัน จริงๆแล้วเนี่ยในนั้นเป็นยังไงเรื่องราคาสินค้าที่บอกโอ้โหทำไมน้ำมันถูกมันไม่รู้สึกเลยทำไมราคาสินค้ามันยังแพงเหมือนเดิมเงินทำไมมันยัง เหมือนเดิมหรือว่าน้อยลงด้วยซ้ำนะคะนี่ก็มาตรวจเช็คสภาพกันนะคะแล้วก็ได้หลายมุมมองค่ะต้องบอกว่าโจทย์เศรษฐกิจไทยปีนี้ณตอนนี้ก็ยังบอกว่าไม่ง่ายนะคะก็ยังคงจะต้อง ช่วยกันผลักดันต่อไปแล้วก็ต้องรอดูค่ะว่ารัฐบาลนั้นจะมีมาตรการอะไรใหม่ๆที่จะออกมาเสริมแล้วก็ผลักดันเศรษฐกิจต่อไปด้วยหรือไม่นะคะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณครับ
หมดเวลาแล้วค่ะคนเคาะข่าววันนี้ค่ะพรุ่งนี้พบกันใหม่เวลา สามทุ่มครึ่ง นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ